สวัสดีค่ะ สำนักงานสรรพากรพื้นที่เลย จะมาแนะนำบริการยื่นแบบภ.ง.ด. 55 ผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ผู้มีหน้าที่ยื่นแบบ ภ.ง.ด. 55 1. มูลนิธิหรือสมาคมที่ประกอบกิจการโดยต้องยื่นแบบเป็นประจำทุกรอบระยะเวลาบัญชี ไม่ว่าจะมีรายได้หรือไม่ก็ตาม แต่ไม่รวมถึงมูลนิธิหรือสมาคมที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดตามมาตรา 40 (7) ข แห่งประมวลรัษฎากรค่ะ 2. กองทุนรวมที่ประกอบกิจการซึ่งมีรายได้ตามมาตรา 40 (4) ก แห่งประมวลรัษฎากรค่ะ โดยคลิปนี้จะแนะนำการยื่นแบบ ภ.ง.ด. 55 สำหรับมูลนิธิหรือสมาคมนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์กรมสรรพากร www.rd.go.th ค่ะ เลือกยื่นแบบทุกประเภท เลือกยื่นแบบออนไลน์ ใส่หมายเลขผู้ใช้และรหัสผ่าน เลือกยื่นแบบ ภ.ง.ด. 55 หน้าจอจะปรากฏข้อมูลมูลนิธิหรือสมาคมหรือกองทุนรวม เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร ชื่อ สถานที่ติดต่อ ให้ใส่ชื่ออีเมล address ของผู้ทำบัญชีด้วยนะคะ ถ้ามี จากนั้นกรอกรายละเอียดการยื่นแบบ เลือกรอบระยะเวลาบัญชี ลำดับการยื่นแบบปกติหรือเพิ่มเติม เลือกสกุลเงินที่ใช้ในการดำเนินการ เฉพาะกรณีที่ใช้เงินตราสกุลอื่น นอกจากเงินตราไทย เป็นสกุลเงินที่ใช้ในการดำเนินงานตามมาตรา 76 ฉ แห่งประมวลรัษฎากร ให้กรอกรายละเอียดต่างๆ ลงในช่องที่จัดไว้ให้ครบถ้วน โดยคำนวณจำนวนเงินเป็นเงินตราไทยตามอัตราถัวเฉลี่ยระหว่างอัตราซื้อ และอัตราขายของธนาคารพาณิชย์ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ได้คำนวณไว้ในวันทำการสุดท้ายก่อนวันชำระภาษีค่ะ เลือกประเภทการยื่นแบบ มูลนิธิ สมาคม หรือกองทุนรวม แล้วกดถัดไปค่ะ รายได้ที่ต้องเสียภาษีและการคำนวณภาษี มูลนิธิหรือสมาคม 1. รายได้ที่เป็นเงินได้ตามมาตรา 40 (8 แห่งประมวลรัษฎากร ให้กรอกจำนวนเงินได้ที่ต้องเสียภาษีและคำนวณภาษีเงินได้ในอัตราร้อยละ 2 ของรายได้ก่อนหักรายจ่ายใดๆ 2. รายได้อื่นๆ ให้กรอกรายได้ที่ต้องเสียภาษีและคำนวณภาษีเงินได้ในอัตราร้อยละ 10 ของรายได้ก่อนหักรายจ่ายใดๆ ค่ะ 3. รายได้ที่ได้รับการยกเว้นภาษีตามมาตรา 65 ทวิ วงเล็บ 13 แห่งประมวลรัษฎากร รายการหัก 1. หักภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย ให้กรอกจำนวนภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย ที่ถูกหักไว้ตามมาตรา 3 เตระสะ และหรือ 69 ทวิ และหรือ 69 ตรี แห่งประมวลรัษฎากร ตามหลักฐานที่มูลนิธิหรือสมาคมถูกหักไว้จริง ของรอบระยะเวลาบัญชีเดียวกันค่ะ 2. หักภาษีที่ชำระแล้วตามแบบ ภ.ง.ด. 55 กรณียื่นเพิ่มเติม ให้กรอกจำนวนภาษีเงินได้ที่ชำระเพิ่มเติมตามข้อ 7 ของแบบ ภ.ง.ด. 55 ฉบับก่อนของรอบระยะเวลาบัญชีเดียวกันค่ะ หน้าจอจะปรากฏรายละเอียดการยื่นแบบ ลำดับการยื่นแบบ รอบระยะเวลาบัญชี และภาษีที่ต้องชำระ แล้วกดตกลงยื่นแบบค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องก่อนกดยืนยันการยื่นแบบค่ะ หน้าจอจะปรากฏหมายเลขอ้างอิงรอชำระเงิน ประเภทแบบ เดือนปีภาษี และกำหนดการชำระเงินภายในวันที่ ท่านสามารถเลือกช่องทางที่ท่านสะดวกชำระเงินได้เลยค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่เลย ส่วนกรรมวิธีและคืนภาษี งานภาษีหัก ณ ที่จ่ายและทีมอีมาร์เก็ตติ้ง โทร 042-811-304 ต่อ 303 ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ